แอนออนแอนยงยกยงโย ยืนยงยิ่ง
ไม่จริงเราไม่เชื่อ และเราจะไม่มีวันเชื่อด้วย
นางไม่เชื่อพระเจ้าข้า
ข้าได้ยินแล้ว อืม
พี่ เกลี้ยกล่อมที
ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ใครมายุ่งทั้งนั้น ข้าจัดการเอง
โอ้โห
ไปสวรรค์
จะฆ่าเราก็เชิญเลยเราไม่กลัวเจ้าหรอก
ฆ่าเจ้านั่นเหรอ มันง่ายเกินไป ข้าจะขังเจ้าไว้ในห้องมืด ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันไปจนตลอดชีวิต แต่ถ้าหากว่าเจ้ายอมเปลี่ยนใจเป็นพระมเหสีของ
พาเราไปขังคุกนั่นเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องตามเข้ามาปิดประตูให้ด้วย อ่ะกินซ้ายอิ่ม เรายังไม่หิวเป็นอะไรไปล่ะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก อืมอยากกลับบ้านเหรอเราไม่มีบ้านจะให้กลับ ไม่มีบ้านจะให้กลับก็อยู่ที่นี่อยู่เป็นเพื่อนเรา เพราะว่าเจ้าพี่จากกฎต้องออกไปบำเพ็ญเพียร ฮะ บำเพ็ญเพียรอะไรไม่รู้หรอกแต่ได้ยินเสด็จพ่อรับสั่งกับเสด็จแม่ว่าถ้าทำสำเร็จเจ้าพี่จะได้เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าจักรกฎเหมือนกัน เราอยากได้จักรกฎ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ บอกตามตรงด้วยนะ เทวฤทธิ์ไม่มีวันได้จักรกฎเพราะมันเป็นอาวุธของเจ้าพี่องค์เดียว
พวกเจ้าพระธิดาหายไปอ่ะมีใครเห็นบ้างไหมเนี่ย
เธอเห็นไหมไม่เห็นฉันก็มากับเธอไงเธอเห็นไหมไม่เห็นฉันก็มากับเธอ
ที่ไหนอะ
ดวงใจดวงใจเห็นหรือเปล่า
ฉันจะไปเห็นได้ยังไงฉันก็อยู่กับเธออะป้าภัยป้าภัยเห็นพระธิดาหรือเปล่าอะ
จะเห็นได้ไงฉันก็มากับป้าพานั่นแหละ
ป้าพา
ฉันก็มากับคุณเท้านี่เจ้าคะ
แล้วพระธิดาหายไปไหน
ไม่เห็นเลย
เฮ้ย นี่พวกเราช่วยกันตามหาพระธิดาก่อนเร็ว
หนึ่งสองสามสี่
ทำไมมาคนเดียวล่ะ ไม่เหงาหรอ แล้วเพื่อนคนนั้นหายไปไหน
จะไปไหนก็ช่างเขาไปสิ
อ้าว เป็นงั้นไป ทำพูดดี เขาไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยแล้วใช่ไหมล่ะ ฮะ เขาไม่อยากเป็นเพื่อนตัวเองสิ
หยุดนะ เราบอกให้หยุด
เอาเฮโฮ เฮ
หยุดนะ
เฮ เด็กดื้อถูกเพื่อนทิ้งเอาเฮ เด็กดื้อถูกเพื่อนทิ้งเด็กดื้อถูกเพื่อนทิ้งเด็กดื้อ เด็กดื้อถูกเพื่อนทิ้งเด็กดื้อถูกเพื่อนทิ้งเด็กดื้อถูกเพื่อนทิ้ง เด็ก
มองอะไร เปล่า ออกด้านโดนค้นหาความ